อืม ถอดไม่ออกตัวหนึ่งเสียเลย โอ้ ท่อน้ำมัน ล้าง EGR ล้างเอาก่อนหายอยู่ลองล้างดูให้สะอาด นี่ถอดได้อยู่ตัวนี้ ถอดมาได้ตัวนี้นะ เลียวเฉย ได้ ล้าง EGR น็อต คอมแอร์ตรงนี้ต้องใส่ก่อนนะตัวล่างนะ น็อตตัวล่างตัวนี้นะเบอร์สี่ ตอนใส่คอมแอร์เข้าไปต้องใส่ไปก่อนไม่งั้นมันใส่ไม่เข้า นี่ถอดท่อโซล่ามาแล้ว สอง มีน็อตอยู่หนึ่งสอง มีสามมีสี่มีสี่ตัวข้างบนข้างล่างมีอยู่สี่ตัวน็อตเบอร์แปด แต่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษครับ ต้องใช้เครื่องมือแบบนี้ครับถ้าไม่มีนะแปลงเอา มันต้องใช้น็อตเบอร์แปดยาวๆอันนี้ไม่มีเลยใช้เครื่องมือเอา ขันแค่นี้หน้าที่มันแค่นี้ครับ แปดหลังคอยดี อีสุ โอ้ถอดยังไงวะเหลือสี่ตัวถอดแป๊บนี่ออกนะ mark ไว้ก่อนกันลืม หนึ่งสอง สิบสี่แต่พวกนี้ใส่สลับไม่ได้สลับมันไม่เข้า ต้องใส่ของใครของมันครับ นี่วันอังคารวันนี้ อันพุธวันนี้ พุธที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่ยี่สิบสี่ อืมอันนี้ไม่ยากง่ายๆ ทำบ่อยๆ มันขึ้นโค้ด EGR ครับจริงล้างแต่ EGR ก็ได้แต่ ต้องล้างไอ้นั้นด้วยมันจะได้ดีล้างไอ้ถ้อยดีมันได้ทีเดียวเลย ท่ออินเตอร์ คันนี้ใช้งานน้อยน้อยมากรถไม่ค่อยเสียรถนานหลายปีเลยใช้น้อย โอ้ยางฝาครอบน่าจะมีคนเปลี่ยนมาแล้วครับเนี่ยช่าง โอ้ยาง ขาบน้ำมันออก วันหลังค่อยเปลี่ยนมันยางฝาครอบวาล์ว เอ้ยเจ๋งไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน เปลี่ยนง่ายอยู่ไม่ยากอันนี้ยางฝาครอบ อืมได้อยู่